เพื่อนๆทุกคน EP นี้เราอยู่กันใน Win & Sons Smart Farm จังหวัดสุราษฎร์ธานีเหมือนเดิมนะครับแปลงทุเรียนหมอนทอง แปลงทุเรียนเล็กนะครับ ทุเรียนหมอนทอง ซึ่งสำหรับ EP นี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู หลังจากที่เราบริหารจัดการในแปลงตลอดระยะเวลา 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาว่า หลังจากที่เราได้ จัดการในแปลงด้วยการ ตัดหญ้าหรือว่ากำจัดวัชพืช แล้วก็มีการเอาวัชพืชเป็นอินทรีย์วัตถุมาห่มดินไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มีการเติมหน้าดินลูกรัง บริเวณใต้ทรงพุ่มบางๆนะครับ แล้วก็ขยายออกบริเวณรอบนอก เพื่อเป็นการช่วยให้ดินสามารถระบายน้ำในช่วงที่ ฝนตกนะครับ ช่วงที่ฝนตกหนักๆ ช่วงนี้ที่จังหวัดสุราษฎร์ก็ฝนก็ค่อนข้างจะตกชุกเลยนะครับ ดังนั้นก็เลย ป้องกัน หน้าดิน แล้วก็เป็นการป้องกันการชะล้างอินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ เลยมีการเติม หน้าดินด้วยดินลูกรังเอาไว้ แล้วก็อนาคต พอรากทุเรียนรากฝอยทำการลอยมีการลอยตัวขึ้นมาอยู่บริเวณผิวดินเนี่ย เขาก็จะสามารถ <coughs> หากินได้ง่ายขึ้น ซึ่งตอนนี้ทุเรียนเล็กก็ยังรากก็จะอยู่ในระดับที่ลึกอยู่นะครับ ซึ่งสังเกตดูหลังจากที่เราทำการ เติมหน้าดินบางๆ ซึ่งเราก็จะมี ตัวชั้นหญ้านะครับที่เป็นอินทรีย์วัตถุคอยคั่นกลางระหว่างหน้าดินเก่าหน้าดินใหม่ทำให้เกิดมีการแลกเปลี่ยนอากาศ และก็มี การระบายอากาศแลกเปลี่ยนได้ดี ทำให้ สังเกตดูวัชพืชก็เริ่มขึ้นเหมือนเดิม แต่ว่าเราคลุมหน้าดินบางๆ ไม่ได้หนานะครับ ก็ตอนนี้ <coughs> พวกหญ้าหรือว่าวัชพืชก็เริ่มงอกบริเวณใต้ทรงพุ่ม นะครับ เพราะว่าเรา คลุมหรือว่าเติมหน้าดินบางๆ ด้วยดินลูกรังนะครับ ดินลูกรัง แล้วก็มีการ เมื่อกี้ เราได้ทำการฉีดทางดิน เพื่อเป็นการ ป้องกัน โรคพืชที่จะมากับน้ำโดยเฉพาะรากเน่าโคนเน่า โดยทำการฉีด ทางดินด้วยเชื้อบาซิลลัสซับติลิสนะครับ ด้วยน้ำหมัก ประยุกต์นะครับ น้ำหมักประยุกต์ก็จะมี ในส่วนของเชื้อ BS นั่นเอง ซึ่งข้อดีของเชื้อ BS ก็คือเป็น เชื้อที่สามารถทนอุณหภูมิสูง โดยเฉพาะแสงแดดร้อนๆนะครับ ก็จะทนอุณหภูมิสูงได้ดีกว่าไตรโคเดอร์มานะครับ ซึ่ง ในการจัดการแปลงที่ผ่านมาเราก็ วันนี้เราก็มีการตัดแต่งกิ่ง นะครับ ตัดแต่งกิ่งทุกครั้งที่ เราได้ ลงมา จัดการในแปลงนะครับ ก็อย่างน้อยก็ประมาณ 2 เดือนครั้งในการตัดแต่งกิ่ง นะครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ต้นไหนที่ มีความสูง 2 เมตร เราก็ทำการ ขลิบตรงปลายยอดนะครับ เพื่อสร้างสรีระ ลำต้นแล้วก็กิ่งให้มีการ เจริญเติบโต หรือว่ามีการขยายด้านข้างให้ สมส่วนนะครับซึ่งตอนนี้ในแปลงเราเนี่ยถ้าพูดกันหลัก จริงๆคือระบบรากยังไม่ค่อยจะเก่งนักนะครับก็เลยพยายามเน้นทางดิน แล้วก็ พยายามเติมอินทรีย์วัตถุอยู่เรื่อยๆนะครับจะเป็นขี้วัวหมัก นะครับพวกนี้จะเน้นไปทาง ปุ๋ยหมักที่เราหมักกันนะครับหมักกันเอง ก็ <coughs> เดี๋ยว อีกสัก2 เดือนเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่าหลังจากที่เราเติม ดิน ช่วยในการระบายน้ำของใต้ทรงพุ่มแล้วเนี่ย การพัฒนาการจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับระบบรากและก็มีการ บำรุง กระตุ้นให้รากมีการพัฒนา ได้ดีขึ้นนะครับ ก็สังเกตเห็นจากต้นที่เราปลูกซ่อมตอนนี้อันนี้เราปลูกไปประมาณเดือนกว่าๆก็เริ่มมีการรัดยอดใหม่ขึ้นมา ก็ถือว่า ดินเริ่มมีการฟื้นฟูได้ ดีขึ้น ข้อดีของลูกรังก็คือดินลูกรังก็คือมันสามารถ ระบายน้ำได้เร็วทำให้ น้ำ บริเวณใต้ทรงพุ่มเนี่ย ดินเนี่ยก็จะไม่เกิดอาการอิ่มน้ำเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าเมื่อก่อน ตัวดินเรานั้นจะเป็นดินร่วนบนทรายแล้วก็มีดินเหนียวปนด้วยทำให้เวลาเจอปัญหาฝนตกหนักๆเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาว่าดินมันอิ่มน้ำ ระบายน้ำไม่ค่อย ดีนักนะครับซึ่งตอนนี้ระบบรากเราก็ยังไม่เจริญเติบโตดีนักเพราะว่า เกี่ยวพันกับต้นพันธุ์ด้วยนะ ต้นพันธุ์ขนาดเราปลูกแบบ ยก นะครับปลูกไม่ได้ฝังลึกแล้วนะครับซึ่งเมื่อก่อน ล็อตแรกที่เราปลูกไอ้ ลึกเกินไปดังนั้นการระบายน้ำต่างๆ แล้วก็ระบบรากเนี่ยที่มันเจอดินที่มันอิ่มน้ำเนี่ยก็จะมีปัญหา นะครับภาพรวมระบบรากตอนนี้ มา แก้ปัญหาระบบรากโดยการเติมอินทรีย์วัตถุปรับปรุงค่า pH ดิน โดยใช้ตัวผงโดโลไมต์ นะผงโดโลไมต์ แล้วก็พยายามใช้ อินทรีย์วัตถุที่มีเราอยู่ในแปลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกวัชพืชพวก ต้นกล้วยต่างๆซึ่งเราหมักไว้บริเวณไกลๆนั้นก็คือเป็นโรงหมักที่เราหมักตัว พวกต้นกล้วยพวกแกลบพวกไอ้ <coughs> ขี้วัวไว้นะครับแล้วก็อาศัยการตัดแต่งกิ่งด้วยนะครับตัดแต่งกิ่ง เอากิ่งจริงมาเลยนะครับสำหรับช่วงชั้นแรกๆก็พยายามตัดแต่งไปเลยนะครับก็จะแต่งโหดหน่อย แต่ว่า ลองดู ก็เรียนรู้ไป เรียนรู้ ไปแล้วก็ดูพฤติกรรมดูการพัฒนา ของต้นทุเรียนไปด้วยครับก็ค่อนข้างจะแต่งบ่อย 2 เดือนครั้งแต่ว่าค่อนข้างจะแต่งหนักมือ นะครับ ลองดูว่า มันจะสร้างสรีระได้ ประมาณไหนตอนนี้คือมาโฟกัสที่ระบบราก แล้วก็เน้นอินทรีย์วัตถุ แล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี นะครับ อินทรีย์เคมีลองดู แล้วก็มี <coughs> ดูอาการใบ ว่ามีหนอนมีแมลงกัดกินใบไหมหรือว่าพวกเพลี้ยพวกนั้นเท่าที่ ทั้งหมดเนี่ยในแปลงเนี่ยพวกปัญหาเพลี้ยต่างๆก็ จะไม่ประสบปัญหาแต่ว่าปัญหาแมลงปากแข็ง แมลงกินใบเนี่ยพวกแมงยีนูนพวกนี้ก็จะเจอตลอดนะครับ โซนนี้ก็จะ มีการพัฒนาที่ดีหน่อย แถวนี้นะครับ อายุทุเรียนก็ตอนนี้เข้า1 ปี 5 เดือนย่างเข้า1 ปี 6 เดือนเหมือนกันนะสำหรับทุเรียนที่เราปลูก จากต้นเล็กๆองค์ประกอบหลายอย่างดินต้นพันธุ์ มาตอนนี้มาพอดินเราเริ่มปรับ ฟื้นฟูดีขึ้นเนี่ย ก็มาดูว่าระบบรากเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ปัญหาคือต้นพันธุ์ นะครับต้นพันธุ์ก็มีส่วนสำคัญมาก นะครับมีส่วนสำคัญมาก ส่วนท่อสีฟ้าที่เพื่อนๆเห็นก็คือเป็นหัวพ่นหมอกที่เราทำการติดตั้งไว้เผื่อเอาไว้ช่วยลดความร้อนลดอุณหภูมิแล้วก็ช่วยเพิ่ม ความชื้นสัมผัสในชั้นบรรยากาศในแปลงในช่วง แล้งในช่วงร้อนๆนะครับ ก็ต่อไปก็เป็นตัวสำคัญ นะครับ แล้วก็เราจะใช้วัสดุที่เรามีอยู่ในพื้นที่ก็คือพวกไม้ไผ่พวกนี้เอามาเป็นเกราะป้องกัน พวกแนวท่อต่างๆเวลาเราตัดหญ้านะครับสังเกตดูก็จะใช้ไม้ไผ่ นะครับไม้ไผ่ที่ มีอยู่ใน ท้องที่นะท้องถิ่นก็เป็นการประหยัดลดต้นทุนซึ่ง1 ปีอยู่ได้สบายๆสำหรับไม้ไผ่ นะครับ1 ปีปีกว่าอันนี้เราปลูกมาปี 5 เดือนก็ยัง เราเพิ่งมาเปลี่ยนใหม่ตอนที่เรา ลงมารอบนี้ นะครับก็ถือว่า ประหยัดต้นทุนไปด้วยนะครับสำหรับ ตัววัสดุที่เอามาช่วยป้องกัน พวกแนวท่อเพราะยังไงมีแน่นอนเจอตัด โดนท่อแน่นอนนะครับขนาดต้นทุเรียนก็ยังมีโอกาสฉลับไปโดนได้เลยนะครับไม่ต้องพูดถึงว่า มีโอกาสโดนท่อไหมนะครับก็ ลดต้นทุนทำไงให้ลดต้นทุนด้วย แล้วก็มีการ ตัดหญ้ากำจัดวัชพืชเล็ม นะครับ ให้ เตียนมีลักษณะเตียนอยู่เตียนโล่งอยู่ อันนี้ให้เพื่อนๆดูภาพรวมนะครับ แล้วก็การจัดการกล้วย มีการแยกหน่อให้เหลือแค่2ต้น ในแต่ละ กอนะครับแล้วก็ <coughs> ตัดแต่งใบตัดแต่งก้านกล้วยนะครับให้ไม่ให้ มีการพรางแสงนะครับ แล้วก็มีการขยายปลูกเพิ่มเพราะว่ากว่าทุเรียนจะโตให้ผลผลิต หรือว่าอีกสัก2 ปีก็ยังสามารถใช้กล้วยเป็นพืช ร่วมได้นะครับ เดี๋ยวอีก EP หน้าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูอีกทีว่าหลังจากที่เรามีการปรับปรุง เรื่องดินไปแล้วเนี่ยนะครับ ปรับปรุงเรื่องดินมีการ บริหารจัดการแปลงไปแล้วมีการเติมยิปซัมไปด้วยนะในรอบใบนี้ แล้วก็มีการ ปรับค่า pH ดินด้วยโดโลไมต์อยู่อย่างต่อเนื่องก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า อีก EP หน้าเนี่ย ต้นทุเรียนเราจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีพัฒนาการที่ แตกต่างจาก EP นี้อย่างไรบ้างนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ